สนับสนุนโดยธนาคารออมสินสนับสนุนโดยอวท่าสนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้จำหน่าย w ว r l d g a กสอืเะเชิญคุณจอยเชิญครับเชิญลง Oh, คือจะบอกว่าชอบความแบบเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่มากเพราะรว่าเป็นเทศกาลที่สวยงามมารู้สึกถึงแบบ ความสุขที่มอบให้กันค่ะอืบรรยากาศอะไรแบบนี้มันใจมันฟูเนาะมันเป็นช่วงเวลาเหมือนแบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้่ยทำอะไรที่ไม่เคยทำมานั้สนุกมากอ่ะพูดถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะวันนี้ค่ะเรามีนักแสดงนะคะที่เปลี่ยนบทบาทใหม่นะมาเป็นเจ้าของร้านอาหารกับร้านข้าวเปียกเส้นดีเคเคค่ะโอ้โหซึ่งร้านนี้นะครับเป็นเจ้าของรางวัลมิชลินไกด์และบีบกูมองนะครับปี2023และ2024ด้วยค่ะและคนกรุงเทพจะได้มาทานกันแล้วโอยก่อนที่เราจะไปชิมค่ะอีกสักรอ

ไม่ได้เหนื่อยมาเราจะเจ้าของมาต้องมว้แบบนี้เลยเหรอใช่แล้วไม่แน่เชื่อว่าจังหวะมันถูกต้องโบราณมากเเดินโป๊ะเ้อผาเสื้อผ้าอะไรก็เข้ากันแปลกมากเลยจริงๆโอเคไม่ได้นานค่ะแต่ได้ข่าวว่าเข้าร้านบ่อยใช่ไหมก็บ่อยอยู่ค่ะคือมาดูลูกค้ามาดูระบบมาดูอะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่ก็มามาแบบมาศึกษาว่าเอ้คนเขาชอบอะไรใครแบบไหนคนประมาณไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มาที่ไปทําไมถึงว่าเอาร้านชอเปียกเส้นมาเปิดที่นี่แ้ลคือจริงๆเป็นคนชอบกินแล้วก็มีโอกาสแบบว่าไป ที่อุดอรแล้วพาคุณแม่ไปด้วยค่ะแล้วก็เพื่อนคุณแม่เป็นคนอุดอรอยู่แล้วเขาก็อยากจะพาเที่ยวเขาก็เลยแบบพาไปร้านนี้บอกว่าร้านเนี้ยต้องไป<อ>ก็เลยไปร้านนี้แล้วรู้สึกว่าคุยไว้ดีมากแม่ก็เอนจอยแล้วก็เอนจอยมีอาหารให้เลือกหลายอย่างเลยอลยะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบถ้าแบบมีบรรยากาศแบบนี้มาตั้งที่กรุงเทพมันน่าจะดีมากๆเลยเพราะว่าอาหารเ<อ> <ๆ S 1> ขา,าแบบคิวใจอ่ะที่นู่นก็แบบขีเบี้ยร้อนร้อเลย้ยคะก็เลยคุยกับที่ร้านว่าสนใจไหมจะเปิดหรือเปล่าก็เลยนี่แหละ เป็นเขาเบรกเส้นหุยดิอ่ะหิวแล้วอ่ะโอเคขอเขาไปพาเลยได้ไหมได้ค่ะมาที่ไหนถ้าที่นั่งไม่พอจอยไม่ต้องนั่งก็ได้อ๋อรมาด้วยกันเบ้าโอ้โหดูดีมากเต้าให้เจ้าของร้านแนะนำมาหาไปเลยค่ะเราสัมภาได้ค่ะได้อันเดียวเลยพี่ๆทานได้เต้าก โอ้ดีมากเลยจานที่พี่จอยทานอยู่อันนี้เป็นข้าวเปียกเส้นกระดูกอ่อนตุ๋นนะคะซุปก็จะเป็นแบบซุปมีความข้นๆเพราะว่าเขาต้มเส้นข้าวเจ้าเข้าไปเลยมีความหนืดๆเนาะแล้วก็ความเป็นเส้นข้าวเปียกอ่ะก็จะเป็นเส้นที่เหมือนแบบหนาๆเหมือนอุด้งใช่ให้ก็มันจะพูดเหมือนอุด้งส่วนหมูเป็นกระดูกอ่อนตุ๋นแล้วเคี้ยวมันก็จะกรึบๆแล้วก็ได้ฟิลพะโล เธอจะบอกว่ามันอร่อยมากเลยค่ะคือจริงๆเจ๋อชอบคือชอบเซ็งคุณแบบเหนียวหนึบมากจริงๆแล้วก็น้ำซุปกลมกรอบแล้วเธอจะบอกว่าโมจุนดีมากดีมากๆเลยอ่ะหอมหวานกินแบบกำลังดีเลยอ่ะกลมกรอบใช่เลยใช่ไม่ชอบแก้วของเมนูพี่คืออะไรเนี่ยเด็ดมากเลยอ่ะอันนี้คือปากหม้อต้มยำค่ะเบสซุปก็จะเป็นตัวต้มยำแล้วเราก็ใส่ข้าวเกี๊ยวเข้าไปในต้มยำกับไข่ออนเซนแล้วก็มีหมูยอต่างๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ดีมากต้องลองเผ็ดกำลังดีครับทานนมีอ่ะเอาเลยค่ะอันนี้คือตัวแบบขายดี for ever ไม่มีอะไรล้มลางได้จริงมะเนี่ยสนาเขาเปียกไปอีกเหรอใช่เฮ้ยจริงต่อเปียทอด แต่สำหรับอันนี้น่าจะเป็นปอบเบี้ยเผือกนะเร่ี่ชอบกินเผือกเขามีซอสสองอันมันจะมีซอสเผ็ดกับซอสซอสแบบหวานก็คืออันเนี้ยเอาพวกผักแหนมเต้าชอบกินกล้วยค่ะก็โปะไว้ข้างบนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรบปรนด้วยนะโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่มันตัทมาให้นะเชียร์เชียร์ตั่เบี้ยส้นผู้เสิร์ฟเขาเนี่ยไข่ของไข่ของ เขาใช้แป้งเมี่ยงเวียดนามที่ไม่ใช่แบบแป้งกรอบเปียจีนอ่ะมันก็เลยได้ t e x t อ r e ที่แบบต่างไปจากแป้งทั่วไปตัวเบือหอมมากอเป้ยมันดีมากอย่างที่เห็นอันเนี้ยบัตมี่อ่ะเปิดตอนเปิดแรกๆาเขอมากแล้วก็แบบกินกินอะไรเงี้ยถ้าเป็นบัตมี่ออริจินัลอ่ะเขาจะใช้ขนมปังบาเกต มันจับแผงใช่ไหมว่าแต่พอเขามาจากอุดรน่ะเขาก็เอาใจคนไทยไงเขาก็เลยทําขนมปังขึ้นมาเองให้ข้างนอกมันมีความกรอบแต่ว่าข้างในนุ่มอันนี้ก็เป็นซอสบาร์บีคิวคือบัตรมีเราจะมีหลายหน้ามากนะคะแต่อันหน้าเนี้จะได้ฟิลเหมือนเบอร์เกอร์อืมหน้านี้คืออะไรอ่ะผูขอค่ะหมูเฮ้ยอร่อยทุกอันเลยเต้าซอสบาร์บีคิวก็ดีมากๆเลยครับอันนี้ราคาอะไรอันนั้นคือไก่ย่างตะไคร้ค่ะคือกลิ่นตะไคร้เหรอ หอมขึ้นมาเลยแล้วแบบไก่นุ่มแบบไก่นุ่มมากๆและนี่นะคะก็คือเมนูฮิตเด้นเซมที่หลายคนอาจจะแบบว่าไม่แบบไม่รู้จักบุ๋นหมอกนางชื่อบุ๋นหมอกบุ๋นหมอกเป็นชื่อแบบเวียดนามุื้นมีกบุ๋นหมอกบุ๋นหมอกอย่าเขาเป็นสุมเขือเทศเป็นแบบใช่ค่ะคือเขาจะมีทั้ง หมูเนี่ยจะมีทั้งตัวที่เป็นหมูก้อนแล้วก็แบบเป็นตัวหมูซี่โครงหมูตุ๋นด้วยแล้วก็นอกจากข้าวเปียกแล้วก็ตัวบุ๋นหมอกแล้วว่าเส้นก็จะไม่เหมือนซุปไม่เหมือนเลยเนาะเราก็ยังมีแบบเฝออันนี้ก็เป็นเฝอเฝอเนื้อค่ะซึ่งเป็นเนื้อแบบวากิวด้วยป่ะคะเออใช่ค่ะเป็นเนื้อวากิวด้วยคือที่กรุงเทพเนี่ยจะมีความต่างับที่อุดรคือเราจะแบบเป็น A f i v ใช่ค่ะแล้วก็มีข้าวเปียกเส้นหมูคุโรบุตะที่เป็นเมนูพรีเมียมของเรานี่อุ้ยพรีเมียมด้วย มาทุกเมนูมันอร่อยหมดเลยแต่สุดท้ายอะค่ะก็ต้องกลับมาไตยรันเขาเปียกอยู่เดียวใช่ไหมมันเหมือนแบบขายเขาเนาะคือมันเขาเปียกเส้นมันอร่อยจริงๆอะค่ะแล้วก็จะบอกว่าแอบไปคุยกับเชฟคือแบบว่าไม่ให้เจ้าของร้านรู้ด้วยนะค่ะแอบไปคุยกับเชฟเขาทำยี่บอยเชฟบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยของเขาเปียกเส้นที่ร้านนะคะอยู่ที่น้ำซุปค่ะเขาจะต้องเคี่ยวจนแบบกลมกล่อมเลยนะคะแล้วก็จะทําเป็นแบบหม้อต่อหม้อค่ะเคล็ดลับนะคะในการทําแบบ เส้นข้าวเปียกให้มันเหนียวหนึบเลยนะคะคือหลังจากที่ใส่เส้นข้าวเปียกลงไปแล้วในน้ำซุปนะคะคเขาก็จะแบบเบาไฟลงนะคะแล้วก็จะทําให้เส้นมีความเหนียวหนึบค่ะโอ้โหทั้งซุปเอ่ยทั้งเส้นเอ่ยนะรสชาติเข้มข้อนอร่อยมากเลยครับแล้วทางร้านนะครับเขายังใส่ใจเลือกใช้แก๊สกระป๋องน้องใหม่จากเวอร์แก๊สด้วยนะครับสะดวกปลอดภัยได้มาตรฐานแล้วก็เหมาะกับหัวพ่นไฟแล้วก็เตาแก๊สกระป๋องด้วยครับ เดี๋ยวนี้คะร้านอาหารอย่างร้านซูชิชาบูนเนี่ยก็นทียมใช้แก๊สกระป๋องนะคะเพราะว่ามันแบบว่าสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายอันนี้ัน่น่าเป็นสีขาเอาไงอ่ะหมูผัดตะไคร้ค่ะหมูผัดตะไคร้มากับแป้งใช่หอมแป้งอมอบหอมหอมหองหอมหอมอมหอมหมหมหอมแมหอมหอมหอม คือเบาบางนุ่มกรอบหอมให้เจ้าของร้านฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยคะฝากด้วยนะคะสําหรับร้านข้าวเปียกเส้นนะคะอยู่ที่ชั้นจี้เกสซออมมาินอยู่ฝั่งพระพรมนะคะก็เป็นออเดเวนมิสมีให้เลือกมากมายเลยจังแ้งแต่เช้าเลยก็ได้เพราะว่าร้านเปิดตั้งแต่9ก้าโมงแล้วก็อยากให้ลองกาแฟมากๆใครแบบใครยังไม่เคยลองหรือว่ารู้จักกาแฟเวียดนามเข้าไปในชีวิตอยากให้มาลองที่นี่เพราะมีหลายอย่าง ใช่ค่ะแต่ก็มีหนึ่งเรื่องค่ะค่ะขออัปเดตแล้วได้เลยเรื่องอะไรอ่ะเฮ้ยรู้้แลวเอาลงอะไรอ่ะไรคุณสีหน้าออกก็่อนถามอีกคือจะบอกว่าคือแบบเป็นวัาที่เจ้าสาวเราเห็นเขาครั้งแรกรู้สึกว่าเขาสวยขึ้นแบบจริงจริงนะเปล่งปลั่งเลยเป็นยังไงบ้างคะเราเตรียมตัวถึงไหนแล้วคะเตรียมตัวเรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าจริงๆใกล้มากๆแล้วจะแต่งประมาณต้นปีหน้านี้แล้วค่ะปลายเดือนมกราคมอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่เยอะเลยนะไม่ถึงเดือนเนอะก็ยินดีกับแต้วล่วงหน้าเนอะเป็นว่าที่เจ้าสาวนะโอ้สวยเปล่งป no. ังมากน่าจะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในวันนั้นแน่นอนใช่ค่ะครับอินดีกับพี่เต๋อล่วงหน้าด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีใจขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากเลยดีใจที่ได้เจอพี่เต๋อแล้วก็คิดถึงพี่จอยมากมากเลยแบบวันนี้ดีใจแฮปปี้มากมากที่พี่ๆมาแล้วชอบอาหารเหมือนกันของจริงๆ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร้ทิพเอ้าวโอ้โหผมนึกว่าคุณจะหมุนติวติวติวหมุนไม่ได้คุณที่มีจำกัดอ๋อ คือต้องบอกว่าตอนนี้คุณจอยดูแฮปปี้มากนะครับคือบรรยากาศช่วงเฟสติฟแบบนี้ร้านเนี่ยเขาทุกที่นะรับจะตกแต่งเป็นแบบเหมือนมีต้นคริสต์มาสมีอะไรเพื่อเฉลิมฉลองแนละ้วดูดิน่ารักมากเลยคืออย่างที่เราบอกตลอดเลยนะคะ,ะว่าเราชอบช่วงเฟสติฟมากๆากแล้วจะบอกว่าที่เดอะบอลไลฟ์สโตร์บางกะปิไม่เคยทําให้ผิดหวังเลยค่ะเพราะว่าเขาจะเดินเลยไม่ออกมาได้สวยทุกปีเลยนะคะต้นคริสต์มาสสีแดง ันโดดเด่นแล้วก็สวยมากอ่ะใช่และมาถึงที่ทังทีนะคะเราจะมาทาน2ร้านเด็ดที่ต้องกินก่อนปี2025ค่ะโอ้โและร้านแรกครับที่จะพาไปนี่คือเป็นร้านแบบร้านไก่ทอดพรีเมียมอิมพอร์ตมันจากเกาหลีเลยค่ะร้านเขาดังมากนะเพราะมีสาขากว่า800สาขาเลยโอ้ คือถ้า800สาขาการันตีความอร่อยแน่นอนมันจะต้องอร่อยมากถึงได้มีสาขาเยอะแบบนั้นก่อนที่เราจะไปแบบทานไก่กันเราแบบเติมพลังในการวิ่งเล่นน้่ลูกคนไทยรู้นะน้องน่ารักมากดูดิน้องไดรี่เร็วลองเลยนะน้องไดรี่เดี๋ยวแก๊ง นี่ครับถึงแล้วครับร้านไก่ทอดที่ผมบอกนะครับร้านภูระดักนั่นอเองครับที่ร้านนี้ก็คือวิธีการสั่งง่ายมากเขาจะสั่งผ่านแบบตู้คีออสแบบนี้เลยครับเราก็เลือกก่อนเลยทานในร้านหรือกลับบ้านทานในร้านจ้าจํานวนลูกค้า สองคนคนเดียวแยกโต๊ะจะไปด้วยกันแล้วแหละสองก็ได้สองยืนยันต่อไปนะคะเราก็จะมาเลือกไก่แล้วค่ะเขาก็จะมีให้เลือกนะคะเป็นน้องเป็นปีกหรือว่าเป็นไรกระดูกนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้แล้วก็เลือกแบบว่าซอสค่ะว่าจะเอาอะไรนะคะเราก็จะเป็นคลาสสิกไหมคลาสสิกต้องมีแน่ๆคลาสสิกเนี่ยแล้วก็สั่งซื้อกดสั่งซื้อปั๊บกดได้เลยครับจ่ายตรงนี้ได้เลยหรือจะไปใครจะไปจ่ายตรงหน้าเคาน์เตอร์ก็ได้นะครับ ดีมากเลยจอยดังตอบเนื้อฉ่ำมากเลยอ่ะอืดีจริงโอ้โหเป็นการทานที่ถูกต้องมากเลยนะคะในชอบเทศกาลเฟสติฟฉลองปีใหม่แบบนี้มันต้องทานไก่ทอดแบบนี้เนอะมันให้ความรู้สึกแบบเฟสติฟมากเลยอ่ะที่ร้านคูรดับค่ะใช่แล้วผมไปแอบทำกันบ้านมาคูรดบเนี่ยมีที่มาที่ไปนะครับค่ะคูราเนี่ยเป็นภาษาสเปนแปลว่าบริสุทธิ์ส่วนดัดเนี่ยคือภาษาเกาหลีแปลว่าไก่เขาก็เลยแบบเหมือนแบบมาเป็นสโลแกนเป็นแนวคิดเขาว่า เขาจะมุ่งมั่นเสิร์ฟไก่ที่ดีที่สุดด้วยใจที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิเ์เ,เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างความอร่อยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอร่อยแน่อนอนอไม่สงสัยเลยครับว่าประทานไก่ทอดไปอะ่ะค,คือมันรู้สึกถึงความแตกต่างจริงๆนะว่าที่นี่เลยนะคะไก่ทอดทุกตัว าเะใช้ไก่ที่สดใหม่นะคะเขาก็จะทําเป็นวิธีการเฉพาะของเขานะคะก็คือโอเว่นฟนะคะคือเขา่จะเอาไก่เข้าไปอบก่อนที่จะไปทอดเพื่อให้เนื้อข้างในนะคะมันมีความฉ่ำจุยซี่แล้วหนังเนี่ยก็จะกรอบบางโอ้โหคือเขาจะมีแบบคล้ายๆว่ามีซอสแบบแตกต่างกันไปแล้วแต่คนชอบถ้าเป็นอันนี้ก็คือเป็นออริจินัลเลยเป็นคลาสสิกคลาสสิกนะครับคือเนื้อข้างในเขาจะฉ่ำเนาะ ลักแป้งเขาจะ<ำ>แบบกรอบบางแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าไม่ได้อมน้ามันคือมันไม่แบบมันเลี่ยนอะ่ะแล้วทานคู่กับนี่หัวไชเท้าร้อนกินจีือใช่มากเกาหลีเลยเนื้อฉ่ำมากจริงแต่สำหรับคนที่แบบชื่นชอบแบบอยากจะเกาหลีไปอีกขั้นหนึ่งอันนี้คือมาบุโรนะครับก็คือจะเป็นแบบเหมือนจะเป็นความเข้มข้นของซอสเกาหลีแล้วก็จะมีแบบมันหอมเครื่องเทศเกาหลีด้วยซอสอเกาหลีก็จะมาแบบเหมือนช้ำๆนี้เลยซอสเขาแบบมันชํำมากเลยเนาะนี่อ่ะไป ซอสฉำอ่ะมันจะมีความแบบเผ็ดร้อนแบบสไตล์เกาหลีนะจะเป็นเผ็ดร้อนที่ไม่เหมือนไทยนะแล้วก็มันจะมีกลิ่นหอมของกระเทียมที่เป็นผงกระเทียมของเกาหลีด้วยเปรียบเสม,มือนผมแบบเป็นอยู่ในซีรีส์เกาหลีเลยมากแบบเหมือนแบบคนที่แบบคอยดูแลเป็นแม่บ้านแล้วกบเหมือนนั่งแบบาแ<ล>ทานแล้วเพื่อกเพื่อข้ามานคอยดูแลอะไรหรือว่าถ้าเป็นซอสอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าชอบแบบเป็นสไตล์ที่มีรสชาติแตกต่างไปก็คือแบล็กอาริโอครับเืออันี้จะเป็นซอสแบบซอสกระเทียมดําเป็นแบล็กซอยซอสนั่นแหละครับแล้วก็หอมกระเทียมนะ โรยไปด้านบนซึ่งทั้งหมดเนี่ยมาจากเกาหลีหมดเลยเฮ้ยกระเทียมกรอบมากหวานๆเค็มๆนะอร่อยเฮ้ยอันนี้อร่อยมากแล้วกระเทียมมันกรอบนะกระเทียมกรอบมากอะแล้วมีความหอมกระเทียมจริงเฮ้ยอันนี้ดีมากเลยครับอันนี้ชอบอันนี้เป็นเฟเวอร์ i ิ e ของผมมาถึงเมนูแบบว่ามาแบบสายหวานกันบ้างนะคะกับคอนโซลอเมซิ่งค่ะคุณอันนั้นคุณแบบเป็นสายแบบแมนๆเนาะอันนี้คุณมาเป็นผงข้าวโพดครับนึกของทัพ เหมือนฟิวของพวยป๊อปคอนอ่ะเออมันมีความเป็นข้าวโพดผสมชีสชีสหน่อยไหมไม่หรอกหอมหวานนะฟิวป๊อบคอนเนาะง่ายฟิวป๊อปคอร์นใช่เลยเห็นปลาไก่เขาแบบฉ่ำมากคือที่ชอบของกุระดักอื้นเนื้อเขาฉ่ำนะแล้วเพิ่มความเผ็ดร้อนกันนิดนึงนะคะกับวันนี้ค่ะเป็นชิลลี่มายองเนสค่ะก็คือแบบว่าเป็นมายองเนสนะคะแล้วก็ เป็นพริก jalapeno ค่ะมันจะได้แบบแก้เลี่ยนตัดเลี่ยนมันก็จะเป็นพริกดองที่มีความแบบ,บเปรี้ยวๆเผ็ดๆเขาเป็นฟิลเหมือนซอสมายองเนสแหละแล้วชิลลี่ก็คือตัวพริกเนี้ยคือมันต้องทานคู่กันอืใช่ไหมพริกเอาไปตัดเลี่ยนความหวานใช่มันไม่ได้แบบเผ็ดพีนเห <ร ồi S 2> มือมันดีนะมันต้องทานคู่กันจริงๆแล้วมันจะลงตัวแต่เราชอบถ้าอยากสัมผัสแบบรสชาติไก่ทอดเกาหลีจริงๆนะครับที่ร้านคุระดักนะครับอยู่ที่ชั้น3ามเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับเปิดตั้งแต่10บโมงถึง3ามทุ่มเลยนะครับอยู่โซน ดาย닝การ์เด้นใช่ค่ะจะอร่อยแล้วก็แบบว่าเกาหลีสุดๆเลยค่ะพี่ชายฉันหนาวไม่คุณป่วยภูมิตกแล้วเนี่ยเรอเอ้าก็บอกหนาวเราเพิ่งพูดว่ามันเกาหลีสุดๆไงก็แค่เออถอดแจ็คเก็ตมาแล้วก็คุ้มเอ้าถอดแจ็คเก็ตนี่นานๆนานๆทีครับปีใหม่ก็ต้องดูแลพี่ชาเอ้าก็คุณหนาวโดนมั็นจรหน่อยสิเผื่อหน้าผากมันเดือน อ๋โโโโอโทษโทษโทษนึกว่าหน้าผ่ากุนย็นนะสนับสนุนโดยกลากระป๋องสามแจ๋วโอ, <bunker> โอ้โหและอีกหนึ่งร้านนะคะที่ต้องทานให้ได้ก่อนปี2025ค่ะก็ต้องมา ที่นี่เลยค่ะสลัดแฟคทอรี่นะคะ,อ,ะอยู่ที่ชั้น3ค่ะโซนดนิ닝การ์เด้นเดอะมอลล์ไลฟ์นบังกะปีค่ะแต่ว่าที่นี่นะครับเขาเป็นร้านอาหารสุขภาพที่มีเมนูให้เลือกกว่า300มเมนูเลยมีทั้งสลัดสเต็กสปากเกตตีพิซซ่าต้ยมยำผัดไทยส้ตมตำเมนูข้าวก็มีแต่มันหลากหลายมากจริงๆเยอะมากแต่ที่ใจชอบเลยคือเขาแบบว่าสำหรับใครเป็นวีแกนนะคะแผนเบสก็มีหรือว่าขนมของหวานก็ยังเป็นแบบ สไตล์เฮลตี้อ่ะคุณเลือกเลยคุณอยากทานอะไรได้จัดเต็มเลยข้างในได้ปไปค่ะทั้งี้ดจริงๆ,ๆผมเคยสั่งกินด้วยอร่อยนี่จัดมาเต็มโต๊ะแบบนี้ตามสไตล,ล์คุณจอยเลยค่ะร้านสลัดแฟคท o อรี่นะครับเป็นร้านสลัดแล้วก็ร้านอาหารเพื่อสุขภาพที่แบบเหมือนแบบ เสียงตอบรับจากคนที่มาทานดีมากๆเจ้าของเป็นคนไทยเปิดที่เมืองทองก่อนจากนั้นก็แบบโอ้โหแบบเติบโตขยายสาขามาเรื่อย12ปีแล้วเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในร้านที่คุณก็สั่งบ่อยด้วยอ๋อผมชอบเลยคุณเคยสั่งเมนูนี้หรือยังถ้าคุณเคยสั่งอ่ะยังเลยแ้ก็เป็นหนึ่งเมนูซิกเนเจอร์ร้านนี้เป็นเมี่ยงเห็ดเจ็ดอย่างเห็ดเจ็ดอย่างแค่ชื่อก็รู้แล้วว่ามันเฮลวตี้มันทำให้ถูกใจคนไทยเนาะด้วยการย่างแล้วก็ใส่กิ่งเผาแล้วก็โรยหอมเจียวลงไปคู่กับผัก เทลตีแต่แซบอะคืออย่างเห็ดนี้ก็ขึ้นชื่อว่าโปรตีนเยอะอยู่แล้วนะครับก็เป็นโปรตีนที่ดีด้วยโปรตีนจากพืชเฮ้ยคุณเกิดอะไรขึ้นอ,อร่อยคือเขาทำแบบรสชาติจัดจ้านเลยค่ะเปรี้ยวเผ็ดแ็มแล้วก็แบบว่าเปรี้ยวนี่คือคือเผ็ดถึงเครื่องนะเฮ้ย แล้วแบแบบพริกเผาเปนแหอมๆด้วยมันจะมีความแบบเผ็ดๆแบบสไตล์คนไทยข้อางเราเลยอ่ะ h e ลตี้แต่แซ่บอันนี้คือหมายถึงว่าคาแรคเตอร์ตัวคุณหรือว่าเขาว่าเมนูที่เราทำอ่ะอันนี้มาเป็นแบบเบาๆไล่ๆมากนะคะกับสลัดกุ้งทอดค่ะันี่ก็หลายคนคุ้นเคยแต่ว่าชอบในความแบบโดมกุ้งของเขาอ่ะโอ้โหนี่ค่ะคุณเต๋อจะปีใหม่แล้วต้องแบบดีๆกันไว้อ มาไงได้ๆๆเออปีใหม่ะงพูดแต่ว่าสลัดคือมาจานใหญ่มากนะทั้งผักและผลไม้นี่คือมาแบบเต็มที่เลยซอบในความเขาถึงัเป็นครีมสลัดนะคะแต่เป็นครีมสลัดแบบไหลๆอ่ะที่สายสุขภาพจะแบบรู้สึกแบบดีอ่ะถึงแม้จานจะใหญ่แต่มันจะมีความรู้สึกแบบเหมือนแบบเราทานแบบเบาๆหน่อยใช่ใช่ดีครับไร้ดีอสำหรับสายเส้นนะครับ จานหลักตรงหน้าคุณจอยนี่เลยครับเป็นสปากเกตตี้หอยลายเบคอนพริกกระเทียมนั่นเองครับคือความวสุขภาพเขาใช้น้ำมันมะกอกร้อยเปอเซ็นตลยคุณจอยแล้วมันจะมีแบบใส่แบบพริกแห้งเบคอนหอยลายอะไรลงไปครับปรุงรสมาก็บอกออกคนไทยเลยรสชาติเข้มข้นหน่อยพีเนาะม่ทั้งหอยลายแล้วเบคอนอรสชาติเข้มข้นนะจัดจานอยู่ครับปรุงมาแบบรสชาติดีเลยครับอาะเมนูต่อไปนะครับอันนี้คือ สเต็กปลาชิมาฮอกเกะซอสขิงโชยุหรือโชยุขิงก็ได้คือเขาจะมากับเซตแบบเป็นผักต้มนะครับแล้วก็มีข้าวผัดคีนัวด้วยก็คือสั่งมาชุดเดียวอิ่มเลยนั่นแล้วนะ<ข>อ,อะไรคะชิมาฮอกเกะคือปลานี้จะเป็นปลาที่ได้ความนิยมในญี่ปุ่นมากครับรอ,รอืเฮ้ยชอบปลาชิมาฮอกเกะอ่ะมันจะมีความแบบเหมือนแบบกลิ่นแบบหอมหอมเหมือนหอมดบกทานหน่อยๆอ่ะมันแบบเป็นแบบรสชาติเฉพาะตัวที่ดีมากเขาย่างมาดีมากเลยอ่ะ แล้วเนื้อปลามันจะมีความนุ่มๆเนื้อความแน่นแล้วแบบมันไม่คาวค่ะแต่ว่าที่ชอบเลยคือซอสเขาว่าโชยุอยู่กับขิงอ่ะมันหอมมากเลยเนาะเข้ากันนะมันเข้ากับปลามากใช่สำหรับสายเนื้อนะครับไม่ต้องน้อยใจครับมีนี่สเต็กเนื้อ,อย่างออสเตรเลียนจิ้มแจ่วครับจะเป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับดูมันจะแบบเลือกระดับความสุกได้ใครชอบสุกใครชอบมีเดียมแร่ใครชอบอะไรอย่างนี้ดูสิเห็นไหมโอ้โหมันฉ่ำมากเลยนี่นี่โอ้โหเราจิ้มเข้าไปนะคุณดูนี่โอ้โหรวยงเว้ยมันน่ารันมากเโอ้โหดูนค่เยอะเยิ้มเลยค่อะ แม้กระทั่งของหวานต้องคงคอนเซ็ปตตเพื่อสุขภาพนะครับน<ฆ>ี่ครับของผมคือมิกฟู้ดฮันนี่กรีกโยเกิร์ตพาเฟ่ครับก็คือเป็นกรีกโยเกิร์ตซึ่งเขาแบบว่ามันมันสดใหม่มากนะพอเคารีดนมวัวมาปุ๊บนะเขาเอาไปทำเป็นโยเกิร์ตเลยทันทีส่วนของจอยนะคะเป็นอาซาอิพาวเวอร์พันช์โบค่ะก็เป็นไซส์เอเหมือนกันนะก็คืออาซาอิเนี่ยเขานำเข้าจากบราซิลเลยนะคะเป็นแหล่งที่นั่นเลยค่ะแล้วก็เป็นอาซาอิร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเบอร์รี่อื่นผสมเลยนะคะ ผลไม้ฮอปปิ้งต่างๆเราสามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะสามารถแวะมาได้นะครับที่ศูนย์การค้านะครับเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับชั้นสานะครับโซนไดนิ่งการ์เด้นที่นี่ก็มี44สาขาแล้วขหรเบเกอรี่นะตอบโจทย์ทุกวัยเลยว่าสาขาเยอะใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะคะจะบอกว่าอีกไม่กี่วันนะคะก็จะถึงปีใหม่แล้วค่ะเราสองคนนะคะก็อยากจะขอใหพ่คุณผู้ชมค่ะให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะก็เลยพาไปทานอาหารสุขภาพแบบนี้ค่ะก็ อยาจะให้แฟน,แฟนๆเปรี้ยวปาทุกคนนะครับที่กำลังดูอยู่นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างเลยป<ช>ระสบความสำเร็จทุกอย่างเลยใชค่ะก็ะมีความสุขมากๆนะคะเพราะฉะนั้นปีใหม่แบบนี้นะคะจะก็มีของขวัญค่ะมามอบให้กับคุณเต๋อชนบบันทวิ์และทีมงานค่ะเอาเป็นแซมเปิลก่อนนะคะนี่ค่ะเป็นแบบว่า เลมอนดองน้ำพึ่งชื่นใจบายจอยนะคะดีเหมือนกันค่ะชื่นใจบชื่นใจบายจอยค่ะอ๋อที่คณทำดีกับผมมาแต่แรกใช่ค่ะพี่ค่ะคุณสามารถที่จะแบบเอาไปชงดื่มตอนเช้าได้นะคะแบบในน้ำอุ่นนะคะช่วยระบบขับถ่ายค่ะหรือว่าระหว่างวันใส่โซดาหรือคุณจะใส่ในชากาแฟได้เลยนะคะมันมีจัสโกเปามีวิธีรับประทานนี้ด้วยเหรอครับใช่ค่ะก็สั่งได้นะคะไลน์ at happy joy ค่ะก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับ ปีหน้าเราล้านเด็ดล้านดังร้านอินเทนล้านอร่อยที่เที่ยวดีๆที่ไหนก็ตามนะถ้ามีอะไรมาอัปเดตอ่ะอย่าพลาดครับเที่ยวปากครับเรื่องกินเรื่องเที่ยวมาเที่ยวกับเราสวัสดีพี่ใหม่คบโอ้ยนี่เลยอนดองคุณดูดีมากนะสัปดาห์หน้าตามเปรี้ยวปากไปตะลุยกินสามย่านบรรทัดทองกับสกายเลนนานิฟินกับทัดไข่แซนด์วิชหมูกระทะจัดเต็มไปเลยค่ะ